แดนดินถิ่นงาม แคว้นหลวงหริภุญชัยเสียดฟ้า อดีตการสวยงามตลอดมา คู่เวียงฟ้าแดนล้านนามหานคร ลำพูน แดนสมบูรณ์รับพลังบวก หริภุญชัยธาตุเจ้าคู่เมือง นามลือเรื่องคือเมืองพระศาสนา เป็นเมืองพระธรรมเลิศล้ำต้นเจ้าครูบา ชาวล้านนามีสุขร่มเย็นให้ทั่วกัน ขอพรพระธาตุหริภุญชัยให้ชีวิตก้าวไกลมีชัยทุกเวลา งามจอมนารีศรีเมือง งามลือเรื่องจามเทวีแม่เจ้า กราบไหว้ขอพรพระนางจามเทวี ให้ธุรกิจรุ่งเรืองมั่งมีทรัพย์สินทวีคูณ ขอพรกับพระยืนให้ความรักยั่งยืน ธุรกิจมั่นคง สวยไหม นี่แหละฝีมือเลยจ้า ฝีมือใครบอกมาเลย นั่น แมว นี่ สุดยอดมาก เที่ยวได้บุญ เที่ยวได้กิน เที่ยวได้ฟิน เที่ยวรับพลังบวก รับพลังจากธาตุไฟที่จังหวัดลำพูน